เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ไดคัต คูโค Teneth เจ็ดสี่ศูนย์ แอล และ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แอล หน้ากว้าง เจ็ดสิบสี่ เซน และเมตรสามสิบ จำหน่ายเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ยี่ห้อ คูโค ทีส ที่สามารถตัดสติ๊กเกอร์ได้ ยังสามารถตัดไดคัตได้ด้วยในตัวเดียวกัน เสียงเงียบ ไม่รบกวนหู ตัดไม่เหลือติ่ง แตกต่างจากเครื่องจีนโดยทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี รองรับ Windows XP เจ็ด แปด และ Windows สิบ โปรแกรมใช้งานรองรับได้ทั้งโปรแกรม CorelDRAW เอ็กซ์ สิบสอง สิบสาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด และโปรแกรม Illustrator ซี เอส สี่ ซี เอส ห้า และ ซี เอส หก และมาพร้อมโปรแกรม Flexi สิบสอง ลิขสิทธิ์ พร้อมแคตตาล็อก สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี และโน้ตบุ๊ก ได้อย่างสบาย ใช้ใบมีดของโรแลนด์ มีอะไหล่บริการหลังการขาย รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม บริการจัดส่งทั่วประเทศ ฟรี
เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ KUKO Teneth รุ่นใหม่ล่าสุด ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ ทันสมัยที่สุด ใช้ได้ทั้ง Windows XP Windows เจ็ด แปด และ Windows สิบ เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดตัวหนังสือเล็กๆได้เล็กสุดถึง สอง มิล ด้วยความเร็วสูง ปรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงห้าร้อย สัญญาณรบกวนต่ำ ด้วยคุณภาพบอร์ด ยู เอส บี สี่จุดสองศูนย์ สีสันรูปทรงสวยงาม ดูดีมาก ก๊อปมาจาก mimaki เลยฮะ ใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก ตัดผ่านโปรแกรม CorelDRAW เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ ห้า ได้หมด แล้วก็ Illustrator ซี เอส หก ซี เอส สี่ ซี เอส ห้า ได้ สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องปรินเตอร์ทั่วไป พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม CorelDRAW และ Illustrator ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากต่อไป ซึ่งเราแถมฟรีขาตั้งเหล็ก มีที่วางสติ๊กเกอร์ พร้อมใบมีดโรแลนด์สามใบ แถมหัวจับปากกา พร้อมหัวจับใบมีด สามารถเขียนลายเส้นได้ แล้วก็ซีดี ลายตัดสติ๊กเกอร์ต่างๆ เป็นโลโก้ลายแต่งรถ แล้วก็ฟอนต์ต่างๆ เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ KUKO Teneth มีทั้งหมด สาม ขนาด รุ่นเล็กสุด เจ็ดสิบสี่ เซน ขนาดกลาง เมตรสามสิบ และใหญ่สุดเมตรหก
วันนี้เรามาแนะนำเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ เค ยู หกสามศูนย์ หน้ากว้าง หกสิบสาม เซนกันครับ ใช้ตัดสติ๊กเกอร์ติดรถติดหน้าร้าน แผ่นป้าย ติดป้ายไฟ ทำบล็อกสกรีนกัดกดพ่นทราย และสามารถต่อยอดอีกหลายงานเลยครับ และที่สำคัญสามารถไดคัตตัดฉลากสินค้า รูปภาพหรือโลโก้ต่างๆได้อีกด้วยนะครับ สำหรับเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทำเงินเลยก็ว่าได้ ที่จะสามารถต่อยอดได้อีกหลายงานเลยทีเดียว รวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ ที่เราเห็นได้ชัดๆนะครับ ก็อยู่ในแวดวงของรถแต่ง ทำป้ายหน้าร้านต่างๆ และแน่นอนว่ามีความต้องการของกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้า และเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์ได้ สามารถทำเงินได้อย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลักการตัดสติ๊กเกอร์ด้วยเครื่องตัวนี้มีขั้นตอนอย่างไร และมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูหลักการและโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะครับ อย่างแรกคือการออกแบบ การออกแบบเนี่ยเราใช้โปรแกรม CorelDRAW และ Illustrator ออกแบบ ถ้าเราต้องการตัดสติ๊กเกอร์ตามลวดลายทั่วไป จะต้องออกแบบเป็นลายเส้นเดี่ยวเท่านั้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำงานใน